นี้ตั้งใจนำดอกดาหลาและดอกบันไดสวรรค์สดจากต้นที่บ้าน รอบนี้ได้ดอกดาหลา 6 ดอก จัดแจกันถวายองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนที่กุฏิเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนร่วมในบุญนี้พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในค่ำคืนวันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีฉลู ซึ่งองค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด ท่านให้เปิดไฟรอบเจดีย์เพื่อเป็นการบูชา องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ อนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนร่วมในบุญนี้ทุกๆท่านค่ะ อิ่มบุญสุขใจตามนั้นค่ะ สาธุ นี้ข้าพเจ้ามีธรรมะจากองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมาฝากกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ เรื่องการพิจารณาธรรม การพิจารณาให้พิจารณาแล้วพิจารณาเล่า ซ้ำๆซากๆ ถืออันนี้เป็นทางเดิน ถืออันนี้เป็นงานเป็นการ ในขณะพิจารณาทางด้านปัญญา ไม่ต้องสนใจกับเรื่องสมาธิว่า มีมาก มีน้อย หรือไม่มี เพราะเราพิจารณาสัจธรรมด้วยกัน เป็นสัจธรรมด้วยกัน สมาธิก็เป็นสัจธรรมประเภทหนึ่ง ต่างวาระกันที่จะต้องทำ ไม่เป็นสัจธรรมทางด้านปัญญา เมื่อพิจารณาแล้ว พิจารณาเล่า ย่อมจะทราบว่า ในวาระใดวาระหนึ่งไม่สงสัย แทงหลายครั้งหลายหน เจาะหลายครั้งหลายหน ย่อมทะลุถึงความจริงได้ค่ะ อริยสัจธรรม 27 สิงหา พุทธศักราช 2527 ที่มาอ่านจากหนังสือ อัศจรรย์ 100 ธรรมคำสอน องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เหตุผลเหนือชีวิต ฉบับใจความสำคัญ ธรรมบรรณาธิการ 10 ปีแห่งการละสังขาร พุทธศักราช 2564 ค่ะ สาธุ